อุ้ย น่าสดมาก นั่นก็คือพร้อมนอน
จะนอนแล้วเหรอ ป้า 16
ใช่จะนอนแล้ว
ตัวที่ตัวกี่โมง2 ทุ่มเหรอ
2 ทุ่ม
ที่นี่บ่าย 2
ฟิลเตอร์ต้องเข้า
แล้วดูเขาแล้วดูตัวดิ
สาวตุรกีมากอีหมีมึง
หาตุรกีไหม ตัว
เออสาวตุรกีมากไปเที่ยวไหนก่อนไปเที่ยวไหน
เที่ยวไหนไปกินกาแฟ
โอ๊ย
เพื่อนพากินกาแฟตุรกีครั้งแรกที่กินกาแฟ
เออปกติไม่กินกาแฟเนี่ย
ก็เลย กินก็ได้ลองชิมดูก็ได้อยู่นะหวานๆกินกับช็อกโกแลตก็อร่อยอยู่นะ
เออ
แล้วตัวดูวันนี้ตัวทำโยคะกันตอน8 โมงไทยใช่ปะ
ใช่
ถ้าเขาจะทำเขาต้องตื่นมาทำตอนตี 4ตุรกีอ่ะ
ก็แยกวันกันแต่ดีแล้วเวลาไม่ตรงกัน
แล้วจะให้ทำยังไงอ่ะแบบโอ๊ย ก็อยากเจอใช่ไหมแต่ก็ไม่ไหวนะถ้าให้ตื่นมาทำตอนตี 4อ่ะ ไม่ไหว
เฮ้ยมันจะมีความพยายามมากเลยไอ้หมี
พี่นามาพี่นามา ใช่เหรอมั่วพี่นาไม่เห็นมาเลยเขียวเขียวเขียวมาเขียวมา
ไหนพี่นางอยู่ไหน พี่นางไลฟ์อยู่เปล่า
ใช่
งั้นเชิญเชิญ เชิญไอ้บีมดิ อยู่ห้องแถวเดียวกันนี่แหละแต่ไม่ได้เจอกัน
เอ อ เจอกันนอกหน้าเจอแบบผนังกั้นอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อืมใช่กักตัว
เขียว เขียวเขียว
เขียวอยู่ไหน
ชวนแล้วน้องยังไม่มาเลยน้องไม่เข้าอ่ะน้องยังไม่เข้าเลย เขาแบบว้าย
ดูใส่ฟิลเตอร์ก่อนดูใส่ฟิลเตอร์ก่อน
คิดถึงจังเลย
เออใส่ฟิลเตอร์คือตอนเนี้ยอีสาวอี ไอ้บีม
โอเควันนี้เพียวรอดเพราะว่าถ้าเกิดทุกคนมาไลฟ์ตอน10 โมงเพียวก็ไม่รอดเหมือนกันไง
เออ
ไปไหนมา
เออเออดูเขาแต่งตัวแต่งหน้าดิ
ไป
ตาแดงมากเลย
โอ้ย
ไปกินกาแฟเพื่อนพาไปกินกาแฟมา
โอ้โ
ไม่รู้
เขิน
ห
กาแฟ
นมตุรกีเปล่า
อะที่ทำให้ ใจสั่น ดีมากอากาศดีมากเมื่อคืนแบบอากาศดีมากเพื่อนก็แบบว่าเพื่อนถามว่าเหนื่อยไหมก็บอกว่าเหนื่อยเพื่อนเลยบอกว่าเนี่ยกินข้าวไหมบอกกินถ้าเกิดแบบว่าหลังกินข้าวเสร็จอะจะออกไปข้างนอกนะ อยากพักไหมหรือว่าไปด้วยอีนี่ตอบอย่างไรไป
ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามไป
ไป
ไปด้วย แล้วมีการแบบว่าเขาบอกว่าเออไปใกล้ๆก็ได้เพราะว่าต้องขับรถใช่ปะเพื่อนบอกไม่เป็นไรเพื่อนไม่กิน เดี๋ยวขับให้
อื้อหือ
เขาถามเอาแล้วมึงจะชวนทำไม เขาชวนทำไมก็บอกไม่กินไม่กิน1 เดือนบอกมันไม่กิน 1 เดือน
โอ้โห ชวนไปเอาบรรยากาศหรือ
อ๋อ
ปวดหรอวะ
เปล่าคะ
บรรยากาศฝั่ง
เพื่อนอยากได้
เออ
นี้ดีมาก
feel
บรรยากาศไง เอาบรรยากาศดีๆไง
เป็นสาวตุรกีแล้วนะ
โอ้ยสาวตุรกีแล้วแก้มแดงเขินหนุ่มตุรกีแล้วนะ
ไม่ถามแล้ว
เจอหนุ่มบ้างหรือยังเนี่ย
เจอหนุ่มยัง
เจอแล้วเมื่อคืนเจอแล้วเดินผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมา นั่งมอง เขาเหมือนแขกอ่ะเขาเหมือนเขาแบบไม่ได้ดูแบบเป็นผู้ชายยุโรปอ่ะนึกออกไหม
อืม
เขาดูเป็นผู้ชายแบบแขกๆหน่อยอ่ะ
อืม มันก็อย่างนั้นแหละ
แขกขาวเนาะ
สิ่งที่คิดกับสิ่งที่เจอมันไม่ตรงกันใช่ไหม
มันไม่ตรงกัน อย่าว่าไปอยู่ญี่ปุ่นแต่งตัว เด้เด้อย่างนี้เหมือนกันนะสาวญี่ปุ่นรอดูอยู่นะครับ เขาแบบ
ให้จะออกไปก่อน
ไม่เอาเสื้อผ้าไปจากไทยเลย
เนี่ยจะออกไปผู้ชายก็เฝ้าอยู่หน้าห้องไม่ให้ออกไป
ไม่เอาเสื้อผ้าจากไทย
อืมจะออกไปผู้ชายก็เฝ้าเดินวนอยู่นั่นแหละ
จริงเหรอ
หนูเปิดประตูไปหาพี่นาเดียผู้ชายมองหน้าแล้วหึ
แล้วเวลาพวกอาหารนะเขาทำไงอ่ะ เขามาเคาะห้อง
เขาก็เอามาวางไว้ให้หน้าห้อง
กักตัวอีกแล้วเหรอ
เหมือนตอนที่เราอยู่โรงพยาบาลนั่นแหละค่ะเหมือนกันเลย
เออ กักตัวอีกแล้วเหรอเขาถามว่า
ใช่
กักตัว เขาแบบโคตรโชคดีที่อยู่นี่ไม่ต้องกักตัวไง
เออดีมากเลยไม่ต้องกักตัว
ดีมาก ส่วนแต่ว่าอย่าว่าไปหาว่าบาปบุญที่นี่ส่วนมากเขาฉีด ไฟเซอร์กันไง
อืม
ก็เลยแบบ เขาแบบที่เขาอยู่อะมันค่อนข้างโอเคแบบว่าไม่ค่อยพลุกพล่านอะไรแบบนี้
อืมอืม
ซึ่งเขาว่ามันดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ตรงแบบพวกอิสตันบูลจริงๆพวกในเมืองแบบเมืองเลยอ่ะอันนั้นก็น่ากลัวอยู่แต่แถวละแวกที่แถวเนี้ยไม่ค่อยน่ากลัว
อืม ไม่ค่อย
คิดถึงจังตลกอ่ะ เจอก็ไม่ค่อยได้เจอ
เอ้ยนี่มันแก๊งผมสั้นนี่หว่า เอา
เอ้าเออแก๊งผมสั้นต้องมาเจอกันแบบ
นี่มันแก๊งผมสั้นนี่หว่า
แต่เขาผมจะยาวแล้วนะ
ผมสั้นกำลังยาว ผมก็ยังกำลังยาวแล้วเนี่ย
กำลังรำคาญ
ผมยาวเลย
กำลังน่ารำคาญเลย ใช่ไหม
ตัดอีกไหมตัดอีกไหมให้เพื่อนตัดให้ดิ
ไม่ เขาไม่ตัด
ให้ตัดแล้วยาว เออ
ลองดูดูดิ8 เดือนมันจะได้ขนาดไหน
เออเออเออ
8 เดือนมันน่าจะอยู่นะมันก็น่าจะได้อยู่นะ8 เดือนนะ
ไม่เกี่ยวไปไหนเนี่ย
อืมเดี๋ยวเน็ตหลุดเหรอ เขียวหายไปแล้วอ่ะในหรอหรือแบตหมด
ไม่ ไม่ง่าย
เวลา
ตัว
ตัวฟังเพลง
ตัวไลฟ์นานยัง
เขาไลฟ์สักพักแล้วครับครึ่งชั่วโมงได้แล้วมั้งถึงปะ ตัวฟังเพลงอันนี้ของทีแมนดาวยัง เพลงใหม่อ่ะ
วันเกิดเลยอะนะ
เขาเลยอย่างชอบทีแมนดาว
เนาะ
เพลงแม่งออกมาแต่ละเพลงคือแบบ
เออจริง แต่ละเพลงคือแบบ
คนเรา ขนาดนั้นอะ แบบเพลงแบบ เจ็บปวดมากเลยอะฟังแต่ละเพลงอะ ชวนพี่แนนหน่อยแนนไม่อยู่ทันแดวไม่อยู่ อยู่แต่พี่เตยกับพี่เพียวพี่ครับ Happy Birthday to me เพลงดีมากทีแมนดาวคือแบบเจ็บปวดเจ็บมาก
เอา ทำ แบบเป็นการแบบถ่าย story เล่นๆกันอะไรเงี้ย
น่ารักโคตรน่ารัก
ค่ะค่ะ
โคตรน่ารักอะทำไมเขาทำอะไรออกมาแล้วมันดูแบบน่ารักจังวะ
แล้วเขา ไปดูไอ้ที่ react ของเบลอะ เหมือนเบลบอกว่าทุกอย่างทุกอย่างเนี่ยก็คือกิจเป็นคนแบบกำกับเองถ่ายทำเองอะไรอย่างเงี้ย อ๋อเลยโอ้เจ๋งว่ะ
แต่ว่ากิจนอนตลอดพี่วานมาแล้ว